โอเค สวัสดีครับ อยู่กับผมอีกแล้ว BGXONE4 นะวันนี้ผมก็จะมารีวิว รีวิวอะไรอ่ะ <laughs> รีวิว full team ของลีกสเปนนะเพื่อน ลีกสเปน ใช่ <laughs> ผมก็ไม่รู้ว่าจะรีวิวอะไรนะ ช่องผมเนี่ยมันก็รีวิวมาหลายอย่างละ จะรีวิวตัวช่วงนี้ก็เก็บตังค์ไว้เติมเมีย เอ้ย เติมเกม เอ้ยเชี่ยไม่ได้เติมเกม ช่วงนี้เก็บตังค์ไว้ช่วยพ่อแม่ก็ไม่ได้ใช้อะไรแล้วอ่ะ ก็วันนี้ก็มีแค่นี้แหละ เดี๋ยวขอดูทีมเขาก่อนเลย โอเค ก็น่ากลัวอยู่ก็ไปสู้กันเลยเพื่อน ไปสู้กันเลย โอเค เริ่มมาเราก็ได้เป็นคนเขี่ยนะเพื่อน เอ้าเขาได้เขี่ยนี่หว่าหล่อนละหล่อนละแล้วบอกเราเขี่ยเฉย ไอเราก็คิดคำพูดมาตั้งแต่เมื่อวานไง <laughs> วันนี้ยังไงยังไงอ่ะหลอกซ้ายหลอกขวา เอ้า thank you หลายคนนะ อะไรครับนี่อยู่ๆก็ส่งให้เราเฉย วันนี้ยังไง ปึ๊บโอ้โหดูดิดูดิโอ้โหยังสุดยังสุด skill ใหม่ยังสุดใหม่ล่าสุด สุดเอาเรื่องอ่ะเป็นไงลามินยาเมากระชาก ปั่นโค้งเขาเฉยเลยอ่ะก็ต้องขอบคุณไอตัวเมื่อกี้ที่ส่งให้เรานะแม่งผู้เล่นคนที่12เอายังไงยังไงอันแน่ ปึ๊บโอ้โหโอ้โหกระชากอย่างนี้โดนเบียด ถ้าแข็งขนาดนี้ก็เอารถถังแล้วแหละเพื่อน รถถังเมืองไทยจังหวะนี้ยังไงต้องสกัดไม่อยู่เฉย ยังไงโอ้โหอย่างนี้ไม่หลุดนะอย่างนี้วิ่งขึ้นมาอย่างนี้กุนเด้ยังไงครับกุนเด้สกัดอยู่ไหมกุนเด้โอ้โหสวยอยู่ได้เรื่อง โอเคยังไง ส่งมาสวยๆสวยตรงไหนวะนะ ไม่มีอะไรสวยเท่าเธอไปกว่านี้อีกแล้วเฉย โอเคจังหวะนี้เราสกัดได้เอ้า เอ้า thank you ยังไงยาเมา ยาเมาสกัดโอ้โหเอ้ยเอ้ยไม่ใช่สกัดอะไรอะไร อะไรโอ้ยโป้งโอ้เมสซี่ดูเมสซี่ดิคมจัด โอ้แล้วเขาเติมได้ไงเหลือจะเชื่อ ตัวนี้เราได้ลูกที่2แล้วเขาส่งมาให้เราไหมเอาส่งให้เราจริงว่ะ ไอ้นี่มันเชื่อคนนี้เอาชิบหายแล้วจังหวะนี้เอ็มบัปเป้เจอกับประตูไอ้เชี่ยแม่งงานสวยๆเหนือชั้นเกินนี้ดีใจก็มาดีครับฮู้ฮู้ เดี๋ยวเจอหน่อย ลูกที่3ขอได้ป่ะเอ้ยไม่ใช่ลูกที่3ลูกที่4งานข้ามหัวมี action เจอหน่อยเจอหน่อยอี จังหวะนี้ยังไงครับเมสซี่ส่งให้หลุยส์ซัวเรสโอ้โหส่งติดครับผมจังหวะนี้ วันนี้เปดี้ไม่ได้สกัดนะครับสกัดไหมสกัดไหมสกัดให้อยู่หน่อยโอ้โหแทงมาอย่างนี้ยาเมาปั่นโค้งเข้า โหแม่งเอาแล้วไงชิบหายแล้ว กองหลังเราเริ่มรั่ว โอเคเรายังแก้มือได้อยู่เสมอ อันนี้ใจเย็นเข้าไว้ ใจเย็นเอ้าหูยมึงนี่เนาะ อันนี้ไงสกัดอยู่ไหมไม่อยู่เลย โอ้ได้2ลูกแม่งตามมา2ลูกก็เป็นเสมอ โอ้โหดูแม่งยิงดิ เกินหัวหน้า พอเวเด้มึงจะยิงเหมือนชีวิตจริงไม่ได้นะ โอ้แม่งยิงโหดจัด แม่งเอาแล้วไง โถยชายจังหวะนี้ยังไง ยังไง โอ้โห หัวเราะที่หลังดังกว่าของจริงนี่หว่าชิบหายเอ้ยอ้าว thank you หลายเด้อส่งให้ฉันเฉย โอ้โหแล้วดูอะไรมันนั่นน่ะ หนักแล้ว เอาได้เรื่องจังหวะนี้ยาเมาอยู่ข้างบนโอ้โหหลุดยาเมาห้ามส่งเดี๋ยวส่งไปล้ำหน้าซวยเลยมึง โอ้โห เอาได้เรื่องได้เรื่อง ได้เรื่องเฉย อะไรครับเนี่ยดูดิเอ้ยเหมือนจะไม่เข้าทางแล้วเข้าทางเราเฉยเลยอะไรวะนะ เกินหัวหน้าเกมมึงล็อกหรืออะไร ช่วงนี้6ลูกในครึ่งแรกแม่งเยอะไปปะวะไอ้ชายเอ้ายาเมาอยู่โอ้โหแต่ส่งไม่ถึงครับจังหวะนี้ เดยองสกัดติดครับยังไง เมสซี่จะแทงให้ยาเมาแทงอยู่ดีโอ้โหแต่ติดลูดิเกอร์ จังหวะนี้ยังไงสกัดอยู่เฉยโอ้จังหวะนี้เปดี้ส่งให้ใครโอ้โหแล้วลูกส่งมึงแปลกๆแล้วเนี่ย โอเคสกัดอยู่ จังหวะนี้ โอเค โอเค เอาวิ่งเมสซี่ยังไงโอ้โห เอาเข้าทางเฉยโอ้โหแต่ช้าไปนิด ถ้ายิงเร็วกว่านี้นะมันเข้าไปแล้ว จังหวะนี้โอเค สกัดอยู่ไหมโอเคเปดี้ได้บอลครับส่งให้ยาเมาเลยโอ้โหส่งแต่ลายเดิมๆแม่งก็สกัดตัวลายเดิม <laughs> จังหวะนี้มันส่ง โอ้โหส่งสวยยาเมายังไงเฮ้ยยาเมาเล่นทางหือแต่บอลอยู่กับเราอดทีนะจ๊ะยาเมาทีมตรงข้าม เฮ้ยสนุกอะเนี่ยทำเป็นเล่นไปแต่คนพากย์รู้สึกแปลกๆ <laughs> ตอนนี้สกัดไหมนิโควิลเลียม double touch มาติดเราก็สวย จบในครึ่งแรก 3-3 นะครับโอ้โหครึ่งหลังน่าจะมันเอาเรื่อง เดี๋ยวเราไปดูครึ่ง หลังเลยดีกว่าเพื่อนผมจะไม่เปลี่ยนตัวนะเราไปดูเลยดีกว่าไปกันครึ่งหลังเราขอเปิดหัวแดงมั่งโอเคจังหวะนี้เราได้เขียนแล้วด้วยเราก็ส่งขึ้นไปโอ้แล้วดูมันส่งดิอะไรวะน่ะ จังหวะนี้ยังไง โอเคสกัดอยู่ เมสซี่โอ้โหเสียบอลได้ง่ายเกินนะไม่เหมือนชีวิตจริงเลยชิบหาย โอเคหลุดมาสวยๆ กุนเด้ยังไงครับกุนเด้โอ้โหปล่อยให้เขาปั่นเข้ามาเฉยเลยแล้วดีใจเป็นท่าปลาไหลเฉย อะไรครับเนี่ย ยิงกันมันเกินหมาเกมเนี้ย จังหวะนี้เขาปิดหัวแดงไปแล้วจังหวะนี้เราไงกระชากไปเลยโอ้โหได้ช้าไปหน่อยไม่ใช่เนย์มาร์ โอเคสกัดได้จังหวะนี้โรนัลดินโญ่ได้โชว์ประสิทธิภาพแต่ก็พลาดไปอีกรอบหนึ่ง เฉย นี่เปาคูบาซี่ไม่ได้สกัดนะครับจังหวะนี้สกัดอยู่ไหมไม่อยู่จังหวะนี้ส่งมาโอ้โหปล่อยหลุดเฉยนิโควิลเลียม double touch ปั่นอีกแล้วแต่ว่าก็ไม่ผ่านมือเตเกนแล้วนะครับเพื่อน วันนี้ส่งมาแบบใจเย็นโอ้โหแต่ว่าเย็นเกินไปหน่อย แม่งเอ้ยจังหวะนี้ยังไง วันนี้ยังไงครับเจ้ากุนเดวิ่งถอยหลังมาเขาส่งขึ้นกลางมาเราหม่งได้ไหมโอเคถือว่า ได้เรื่องไหมได้เรื่องเรื่องใหญ่ละมึง <laughs> ตัวนี้เปาคูบาซี่ก็ปล่อยให้เตอร์เกนรับบอลขึ้นไปเตอร์เกนโยนให้ฝั่งขวา ถึงกุนเด้ ยาเมาหลอกซ้ายหลอกขวาเอาส่งขึ้นไปให้เปดี้ ยังไงเมสซี่รอยาเมาแต่ว่าส่งเข้ากลางไปแต่เปดี้ไม่เข้าใจทีมของเมสซี่นะครับเชี่ยอะไรเข้าใจทีมเมสซี่ทีมเดียวกันไหมเนี่ย <laughs> ตัวนี้โอ้โหส่งสวย โอ้โห สวยโอ้โหดูดิโอ้โหมึงหาช่องกันดีกันนะ เก่งจัดหาช่องกันดีจัดเลยอ่ะ เฮ้ยมีของที่ว่ามาร์คคาซาโด จังหวะนี้ยังไงโอ้โหสกัดไม่อยู่นิโควิลเลียมน่าจะแทงให้วาเวเด้ยังไงจังหวะนี้โอ้โหเปิดหรือยิงไม่รู้นะครับแต่ว่าก็ติดมือเตเก้นนะครับฟู่เฉยอ่ะ อันนี้ส่วนเลสเราโอ้โหส่งมาท่าแปลกๆแต่ก็ได้เรื่องอยู่ ใจเย็นๆเข้าไว้โอเค วันนี้เอ้ยวิ่งหาช่องหน่อย เอ้ยเอ้ายังไงเมสซี่เปิดมงให้หลุยส์โซเลสมงเข้าไปแล้วโอ้โห นี่จะเป็นตาบาปของทีมเขาหรือเปล่าครับที่แบบว่าเหมือนจะได้ใช้แต่ว่าเราได้คืนมาอย่างนี้ก็ โอ้ 4-5 โอเคเขา stop เราขอไปเปลี่ยนเป็นเนย์มาร์หน่อยนะครับเพื่อนโอเคหลังจากที่เขาได้มาเราขอปิดเป็นหัวฟ้าบ้างนะเพราะว่าเราก็เสียมาหลายลูกแล้ว เสีย4ลูกอะเพื่อนคิดดูดิเหลือจะเอาจังหวะนี้เปาคูบาซี่จะปิดโรดิโก้อยู่ไหมจังหวะนี้โรดิโก้ส่งมาโอ้โหเสียประตูแล้วไง 5-5 ไอ้นี่แม่งดีใจอย่างเดียวเลยไอ้เวรเนี่ย ทำเป็นแบบไม่ดีใจสักเกมหนึ่งได้ไหมวะต้องเปิดหัวแดงสู้อีกละ จังหวะนี้โอ้โหติด วันนี้จะเป็นตาบาปกูเองหรือเปล่าตัวนี้เอ้ยส่งมาอย่างนี้แทงกลางเข้ามาอย่างนี้โอ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ โอ้โหแม่ง <laughs> เกือบเข้าไปแล้ว ใจเสียเลยว่ะ มึงทำอะไรอ่ะ ทีมกูทำอะไร แม่งดูเล่นกันดิน่ากลัวจัด แต่ไม่เป็นไรครับ ลูกที่ 6 เป็นประตูที่ 10 แล้วใครจะเป็นประตู ลูกที่ 6 ของทีมนั้นทีมนี้ ภาคม่วงไปหมด ตรงนี้ยังไง แทงไปสวยๆอูเนมาแม่งไม่วิ่งเลย โหแล้วส่งหรือยิงวะน่ะมันจะยิงเข้าทีมตัวเองเปล่าวะ โอ้ยเวลาเหลือ 85 นาทีเอ้ย เดี๋ยวเหลือ 5 นาทีหมดเวลาไอเวได้มึง stop อีกแก โอเคหลังจากที่เขา stop มาผมก็เปลี่ยนเมสซี่เป็นอิสโก้ และเกมนี้ผมก็จะให้เนย์มาร์เปิดเพราะค่าพลังเนย์มาร์แม่งเปิดเยอะสุดในทีมแล้วด้วย วันนี้ผม ขอเปิดโอ้โหเปิดโค้งไปปะวะ ขอให้ได้มงตัวหนึ่งโอ้โหแม่งจับมับเลยดีกว่า อันเดลูนิน อะลูนินเหรอโลนินหรือเปล่า <laughs> โลนินสัตว์แล้วไง จังหวะนี้จะเป็นลูกเสียประตูให้ทีมเราหรือทีมเขา ยังไงสกัดอยู่ไหมโอเคเอ้ยเชี่ยโอ้โหใจเสียเลยว่ะลูกนี้ขอได้เปล่าขอได้เปล่าลูกเนี่ยเฮ้ยแล้วแม่งวิ่งอยู่ข้างหน้าเยอะจังอะ เอาจังหวะนี้ ยังไงใครได้เสีย เหลือเวลาแค่4 นาทีสุดท้ายเชี่ยแล้วไงมึง โรดิโก้เตรียมส่งปากเข้าในสุด สวย เชี่ย เสียประตู ไม่กองหลังมันเปิดหลังให้ขนาดนั้นวะเนี่ย โอเคจะเหลือเวลาอยู่ไหม2 นาทีสุดท้ายส่งไปโอ้โหเชี่ยแพ้ว่ะข่วยเอ้ย หัวเสียเลย เตะทิ้งแม่งไอ้สัตว์ <laughs> โอเค ก็จบเพียงเท่านี้นะเกมแม่งส้นตีนหมาเกินว่ะทำไมมันไอ้นี่วะ โอ้แม่งเหมือนมาดริดเจอกับบาร์ซ่าจริงว่ะโอเคถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe มันพายคลิปใหม่คลิปหน้าของผมด้วยครับเดี๋ยวผมต้องไปแก้มือใหม่เวนแม่งเอาซะสุดเลยนะไอชิบหายบ๊ายบายจุ๊บ